แกะให้ ต้องแกะให้ใช่ไหมไม่ให้ทั้งเปลือกใช่ไหม
ต้องแกะให้
ต้องแกะให้เขา
อุ้มมารับแขกนะคะ อุ้มมารับแขกค่ะวันนี้
คนแก่ๆกินไปด้วยเด้อ
โอ้ยเตะดังทวนทวนเถอะเนาะ
อ่ะลูกลูกนี่นี่ไม่เอานี่อันนี้นี่
มาทุเรียนมาสั่น
นี่นี่ลูก
ถึงใจผู้ละคนคักแหล้ว
มาเลิศรักแต่งแล้วแล้วแล้วนี่ไม่เอาอุ้ม
ป้าพระเอกเข้าขึ้นหุ่นคักกัน
มีของฝากมาเยอะแยะเลยนะคะ
บุญไปแต่งตัวเหรอ อุ้มบุญแต่งตัวไหม
น้องอุ้มบุญไม่ได้เอาชุดมาเลยค่ะ
ไม่ได้เอาชุดมาค่ะวันนี้
แต่ว่าน้องดาวน่ะเพิ่นได้ชุดย้อนว่าแม่วันนากำลังส่งมาให้ค่ะมาถึงพอดี
โอ้อันชุดแม่ F C เพิ่นส่งมาให้เพิ่นก็เลยลองชุด
ได้ลองชุดไปนั่งค่ะ
เพิ่นลองชุดซื้อๆลองชุด F C เพิ่น
นี่ค่ะนี่อ่าง
นี่ค่ะอ่างตรงนี้ค่ะ
อ่างจะอาจจะหมุนโลกๆหน่อยนะคะ เพราะว่า
มีของฝากนะคะมาฝาก
มีแต่ฝุ่นน้องๆ
น้องๆด้วยนะคะ
ค่ะกี่คิ้วค่ะเธอ
เอาออกทุกของลูกก่อน
อุ้มบุญอุ้ยน่ารักจังเลยนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มา
สวยจังเลยชุดใหม่แม่วันนาสวยจังเลยนะ สวย ชุดชุดชุดบนเสมอมาเลยมาบนถึงแผ่นไส้เนี่ย ทั้งทั้งพอเลื่อนยากกลัวแม่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆชุดหล่อค่ะแม่วนาบอกว่าชุดเทพดาวอาจารย์เมื่อเช้าต้องขอโทษด้วยนะคะที่อ่านชื่อไป ชุดนี้เป็นของชุดของแม่วนานะแต่ว่ามันเป็นชื่อ แบบนั้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน รอแท้ไปเอกหน่อยว่าสั้นที่ว่า โอ้ยแม่กระหอมแล้วล่ะลูก อยากกินไหมทุเรียนนะทำมือที่กวักขอ ขอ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  ไหนทำมือดีๆทำมือดีๆแบ่งให้เพื่อนๆกินด้วย
อาบน้ำนะคะ ต่อคิวอาบน้ำ อ๋อ น้องมิ่งก็มารับแขกนะคะ น้องมิ่งมารับแขกเหมือนกัน
สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้คุณแม่ F C ก็
กับเขา
ไม่เย็นสวัสดีค่ะ
ไม่เย็นไม่เย็น ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องบอกขอบคุณเอง
มารับแขกนะคะ มารับแขก ถ่ายคลิป
เทพดาวเป็นเงินชุดเทพดาวค่ะ เอฟ ซี แม่วันหน้าบ้านเอิญเด้อ อ๋อถ้าเป็นย่าก็จะมีชื่อนี้ค่ะ
ดาว
แต่ว่าที่ขวัญใส่จุดคะแนนแบบอะไรเดี๋ยวมันจะ
แล้วแล้วนี่อะไรคะงานนี่น้อยเนี่ย
อุ้มบุญ
อุ้มบุญอุ้มบุญอาบน้ำมา
เห็นมี เอฟ ซี มาหานี่ ใช่ไหมอุ้มบุญ
อือฮึ อืม
เมื่อกี้ผ่านนะพี่บัวด้วยนะผ่านพี่บัวแต่ไม่จอดมานี่ก่อนมานี่ก่อน ผ่านพี่บัว
อ๋อ รถคันนี้สวนทางกับหนูอยู่ หนูหนูไปซื้อกับเขาวพอดีหนูแนมเห็นอยู่
เหรอ
ได้มาแล้วชุดหล่อเลย
นี่ จะขอเฟซบุ๊กอยู่
แม่วนาขอบคุณคุณแม่
จะขอเฟซบุ๊กแม่ยายสมอยู่เวลาโอนตังมาให้จะได้ส่งไม่เสร็จมาหาไม่ใช่สม
จ้า
เพราะว่ามันเป็นคนเม้นไม่เป็น เม้นไม่เป็นเออ
มารับ มารับแขกนะคะ มารับแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ เด็กๆ
ไปเริ่มขายเงาอันญาต ไปเริ่มไปเริ่ม
อาบน้ำเอี่ยมหมดเลยค่ะ
โอ้ งวดนี้ขอสามตัวตรงๆนะเทพดาว
อ่ะน้องดาว น้องดาวมงคล
น้องดาวมามันยกตัว
มาลูกมา
ใกล้
ดาว ดาวกินมังคุดก่อนลูกขอบคุณครับกินมังคุดก่อนนะครับ
ดูพุงสาวอุ้มนะคะ
อร่อยมาก อ้าว ดาว ดาวกินทุเรียนนะ
แจกใจอุ่น
ดาวกินเลยเล็กแล้ว
<laughs>
อ้าวอุ้มบุญอยู่ไหนอุ้มบุญ
แม่ก็อุ้ม
รักพี่หรือเปล่าหนู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกินเป็นบ่ล่ะทุเรียน <laughs> โอ้ย
เลยแล้วเนาะ
ปากเมียกหมด
อุ้มบุญ นี่ค่ะลูก แบ่งกันลูกแบ่งกันนะคะ
โอ้ย
แบ่งกันลูกแบ่งกัน
ปากเมียกหมด กินทุเรียน
เจ็บหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
หอมคักดีอุ้ม
บวกน้ำทุเรียนนี่ ปากกระเมียกหมด
ป้อนมิ่งไปป้อนมิ่ง
กุ้งน้องดาวไม่มีค่ะแม่วันนาไม่ได้ทำกุ้งมาให้ค่ะ
หมวกน้ำทุเรียน
แม่สมแม่สมไม่ใช่อะไรเอากุ้งไม่น่าแม่กุ้งใส่ถุงเลยนะ นั่นที่นั่นกุ้ง
ยังไปหากระทุเรียน มันแพงหูบอมันแพง
โอ้ยอย่างที่อาจจะต้องเรียนมาจาก
ผม
แพง
อ๋ออยากกินทุเรียนอีกแล้วลูกอ่ะ อ่ะอุ้ม อุ้มบุญแบ่งกันนะลูกนะแบ่งกันแบ่งกันลูกแบ่งกันลูก
เอาไว้หมูเพิ่นกินน้ำถอยถอย
ตัวนั้นเลิศรักใช่ไหม
โอ้ยไปหยาดโอ้ยเขาเถอะนี่เอา
อ๋อพระเอกดาวพระเอกดาวมงคลแต่งตัวซะหล่อเลย
ก็มาให้กำลังใจเด็กๆนะคะมารอต้อนรับ เอฟ ซี เหมือนกัน
ดาว
มาแทนพ่อดาวมงคลดาวเลยนะ แม่มันน่าเอ้ย
ไหนนะ มามามาถ่ายรูปคู่กับดาวมา ไม่ต้องถ่าย นั่งลงลูกนั่งลงลูก จับตรงไหนได้บ้างจับงาได้เหรอ
ก็มาห้าหกเชือกนะคะห้าเชือกหกเชือกกับน้องมิ่งกับกับแม่หางดีนะคะ
ดาว
รอรับแม่เอฟ
ขอจับหน่อยนะลูกนะดาว
ซี มาจากอุบลค่ะ ท่านอยากเห็นน้องๆนะคะ
ไปไปไป เดี๋ยวจะก่อนจะถ่ายให้รางวัลเขาก่อน เดี๋ยวหงุดหงิด อุ้มบุญ อ่ะลูกอุ้มบุญ
โอ้พี่ปี
บุญอร่อยใช่ไหมลูกอ่ะ ไม่หล่นละ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาหรอกลูกเอาอันใหม่ลูก เอาตัวนี้อะไรเนี่ย เอาเอาเลิศรักหน่อย เลิศรัก
โอ้ยสิไปหาขอกินเขา <laughs> อุ้งอุ้งขอ โอ้ยเบิ่งปากเมียกินทุเรียน ทุเรียนปากเมียกหมดแล้ว
แกบอลด้วยค่ะแกบอลด้วยค่ะ แกบอลด้วยค่ะ
ขวานอ่าง
โอ้ เมื่อกี้ ถวายน้ำแดงสามขวดน้องดาวกันว่ะ บอกจะเรื่องน้ำแดงบ่ลืมค่ะบ่ลืม
บอกจะเรื่องน้ำแดง
เมื่อละตีอ้อยไม่เย็น เอาไม่กินน้ำได้จะหามา แมนค่ะเอามาเอามาหลายแมนที่ไปใส่ดี
หามัดบ่
แมนค่ะ ลูกฉันมาถ้าได้กินของหวานเลยมันนี่หามัดเด้อ
หามัดบ่เดี๋ยว
แมน
เอาไปแบกมาหลดนะแบกมาหลดหามาที่มันจะแบกมาหลดเป็นอย่าง
เบิ้ง
แมน
ปากเมียกมืด
โอ้ไปลวงลวงทุเรียนในปากเขา
พี่ไปยืนข้างหน้าก็ได้เดี๋ยวให้คนช้างถ่ายรูปให้พ่อพจน์ก็ได้ถ่ายรูปให้ มา มาเลยครับ เพื่อนๆนอนลงมานอนนอนลงพร้อมกันมา
ย่าตัวนี้ชื่ออะไรนี่ดำนี่
เชือกนี้ชื่ออะไรดำๆ ได้หมดเลยแม่ไผ่
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี นะคะ ที่มาหาน้องๆนะคะ เอาเอานั่งอย่างเงี้ยสันนอ
พี่เลิฟ พี่เลิฟ แม่ซี่หนูหนูหนูเส้นอ่อยหนูนี่นะคะ ลูกหนูก็จะได้กินของหวานเลย สวยงามมาก
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาหาน้องๆนะคะ
จากแม่วอนครับ
จากแม่วอน แม่วอนยังไม่ได้สั่งนะ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ใช้นี่ให้ให้มา
ครับ
น่ารักมาก จุ๊บด้วย ก็ไม่มีตัวไหนดีค่ะได้ทุกเชือกค่ะ
ก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะขออนุญาต
มุนปุยสัก
ปิดคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
พร้อม